เอเชียนะครับชิงแชมป์เอเชีย ในชื่อว่า ครั้งที่2 เอเชียแปซิฟิก Deaf Futsal Championship 2014 ณ ประเทศอิหร่านนะครับ ซึ่งเราก็ได้ผ่านการคัดเลือกไปโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ติดไปชลบุรี ระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 26 สิงหาคม 2557 แล้วก็เดินทางไปร่วมแข่งขันที่ประเทศอิหร่านวันที่ 20
นะครับเป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่ผมได้ย่างก้าวเข้ามาในที่นี้เพราะปกติเคยแต่ผ่าน จริงๆแล้วก็อยากมาหลายครั้งแล้ว นะครับ ก็เป็น
ค้างไว้นิดนึงค่ะท่าน
นายวรพลภูจันทร์ค่ะ
มองกล้องนิดนึงค่ะ ถ่ายรวมค่ะท่านถ่ายรวมค่ะ
ขยับเท่าไหร่ขยับ
วิริยกิตินะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะได้มอบขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬาของเราเช่นกันนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นท่าน พลตรีนิรุตเกศสิรินะคะท่านผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสุรินทร์นะคะ จำนวนเงิน 10,000 บาทนะคะ ลำดับต่อไปพลตำรวจตรีชัยทัศน์ อินทนูจิตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์นะคะมอบเงินจำนวน 2,000 บาทค่ะ ลำดับต่อไปนายวันธนินตั้งทวีสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์จำนวนเงิน 10,000 บาทค่ะ และ นายชนบรรลือวัฒนพันธ์ท่องเที่ยวการกีฬาแห่งจังหวัดสุรินทร์นะคะมอบเสื้อจำนวน4ตัวนะคะ และ เป็นตัวแทนของท่านเองนะคะท่านอนุวัฒน์จิ ขออภัยค่ะรุจิยาปนนท์นะคะท่านผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์นะคะที่ให้เกียรติมาในวันนี้และสุดท้ายโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์นะคะมอบค่าเบี้ยเลี้ยงค่าเดินทางค่าที่พักสำหรับครูและนักกีฬาพร้อมกับเสื้อวอร์มก็ขอขอบพระคุณท่านที่เป็นตัวแทนในการมอบในครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปเป็นที่ระลึกร่วมกันนะคะ เรียนเชิญท่านรองด้วยนะคะ